ตราดอาลัยท่านก๋งเตื่อง เตชปญฺโญ วัดคลองจาก สิริอายุ เก้าสิบหก ปี ที่โรงพยาบาลตราดอาการป่วยถุงลมเหลือน้อยหายใจไม่สะดวกเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตราดตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีรดน้ำศพท่านก๋งเตื่อง เตชปญฺโญเวลา สิบห้านาฬิกาที่ศาลาวัดคลองจากโดยมีนายพีระการุณในอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานรดน้ำศพพร้อมด้วยหลวงพ่อสุพจน์จิตตพโต วัดห้วงพัฒนา ประธานฝ่ายสงฆ์พระบุระเขตธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราดพระครูพิทักษ์บุระเขตเจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่ พระสมุวุฒิไกรสวโร เจ้าอาวาสวัดคลองจากพร้อมด้วยเกจิอาจารย์ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่เข้าร่วมพิธีรดน้ำศพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ชาวไทยและกัมพูชาร่วมเป็นจำนวนมากพร้อมนำศพขึ้นตั้งร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมห้าคืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดคลองจาก โดยท่านก๋งเป็นพระที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตาและมีจริยวัตรอันงดงามแก่สาธุชนทั่วไปที่พบเห็นท่านจนทำให้ชื่อเสียงของท่านก๋งเป็นที่รู้จักในวงกว้างทั้งในฝั่งประเทศไทยและประเทศกัมพูชาจนมีผู้ขนานนามท่านก๋งว่าเกจิสองแผ่นดินไทยกัมพูชาจนถึงปัจจุบัน